สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าก่อนออกเดินทาง มากับเช้าฉวย
อุ้ยสีแดงมันหมานจ้า
เฮ้ย ยังมันหวานก่อนที่
นี่แหละ ชุดได้แค่นี้แหละไปใส่มาใส่กับพี่น้องเสื้อยืดเกงยีนเต็มที่
<laughs>
ไป ไปฮักแหนงหน่อไม้จ้ะ
ครับผักแหน่งหน่อไม้เมื่อนำนี่เลย
เราแต่งไว้หลายมือเลย
พอรถ รถบ่าวเคนก็เตรียมของขึ้นไว้หมดแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าสวยๆ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยที่พี่น้องอวยพรเดินทางปลอดภัย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่บ่าวเคนบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์หรือว่าตอบช้าต้องขออภัยนำจริงๆพอดีเตรียมของแล้ววันนี้ก็เป็นวันเดินทาง แต่อ่านทุกคอมเมนต์ครับสาวติ๊กอ่าน คอมเมนต์ในรถนี่ หน่อไม้แหน่งของเราที่แต่งไว้ พอได้ไปต้มกินกับน้ำพริก
สูงหมดแล้วจ้ะนี่เด้ <laughs> พอได้ เอาไปต้ม เอาไปฝากเอาไปต้อน
เอาไปฝากเอาไปต้อน
มา เมื่อต้มข้างหน้าพุ่นแหละ
มือต้มข้างหน้าใช่ไหม
เดินทางตอนเช้าก็จะถึงอ่างทองน่าจะไม่เกิน
นี่ ห้าโมง
ห้าโมงหกโมงเย็นเผื่อเผื่อ
ห้าโมงเย็นเผื่อค่อยๆไปครับ
เผื่อค่อยๆไป อย่าไปบอกพี่น้องว่าถึงเที่ยงเด้พี่น้องตกใจเด้
<laughs>
<laughs>
โดนใบสั่งทุกทุกกล้องอยู่รุ่นฮ่าฮ่า เก็บทุกกล้อง
จับทุกกล้องเลยไหมเนี่ย
ทุกกล้อง เข้าทุกช็อต
หักแหนงหน่อไม้ปั้วปั้วก่อนกลับบ้าน
ไม่ไม่อย่างนะกลับมาสิยาวเบิด
แมน เพราะว่าสมนี่หัน
เราแต่งไว้แล้วดิ
มุ้ยไผ่หูจักนอกจากบอกเคสติ๊ก
เราแต่งไว้แล้วเนาะ
น้องอิ๋วก็ฮักแต่สมอยู่ห้องประตุ่มพูด เด็กๆบ่ได้กลับนำเด้อจ้าเพราะน้องอันดามีเรียน
กลับกันช่องเท่า รัก
น้องอิ๋ว
รักลูกเที่ยว
รักลูกเที่ยวบอไปหาพ่อหาแม่
<laughs> ไปหาพ่อหาแม่ครับหลายปีแล้วสองปีกว่าสิเข้าสามปีแล้วแบบนี้
น้องอันดามีเรียนไปก็ยากน้องอันดา ก็เลยบ่ได้ไปเนาะ
เอาไว้โอกาสหน้าน้องนะ
โอ้มารอบนี้น้องสูงละ
อือฮึ
ไปทางพุ่นบอกเคน
ไปพี่เนาะ กลับมากับพอดี ชุดใหม่สติ๊ก นี่ดิเอาวันนี้ แต่งเริ่มแตก ชุด
ชุดที่มันน้อยๆเนี่ยมันก็สิใหญ่เนาะ
แม่น เรือเรือ
ดีแต่ว่ามันโบ โบมีน้ำ
แม่น
ไม่ได้ใส่เกือบบุดบ่แม่นหยังดอก
ชุ อืมแหน่งพอดีเลยพอดีต้มกินน้ำพริกเลยครับ
นั่นแหละ
กลับมาพอดีสวย พอดีได้ฮักอีก
แหนงกับหน่อนี่กินคนละอารมณ์กันเลยเด้อจ้ะ
น้อยๆก็สิแซ่บ มันเทแต่งน้อยๆแล้วเวลาต้มต้มทั้งเปลือกเลยเวลากินแกะด้วยฟิน
ไม่ให้มันจะได้อรรถรสในการกิน ถ้าเรากินทั้งเปลือกกินไปแกะไป
หวานนำ
หักถิ่มอันนี้จะได้แตกใหม่
แต่งไว้
ดี
นี่ ได้
หมดแล้วเนาะ
ถ้าจะไปเกงก็ได้เกงนึงได้นี่
ได้แกงนึ่งจ้ะ เอาไปฝากไปต้น ต้มจิ้มน้ำพริก โอ้บรรยากาศคือจังฝนสิตกนี่ปะพาพี่น้องไปถ่ายบรรยากาศ
นี่
ข้างทางคือบอกเค ออกไปถึงมาไหม
บรรยากาศ เมฆลอยต่ำมากเลยวันนี้ มีหมอกด้วยสวยป่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้า เช้าภาคใต้
หวังว่าจะบ่ถึกฝนในทางเนาะ
<laughs> แม่นครับ
แต่ว่าบ่มีอย่างเป็นตะเปียกดอกจ้ะ
เพราะว่าภาคใต้นี่เพิ่นก็ ฝน
มีแต่นี้ มีแต่ต้นไม้อยู่ท้ายรถ
มีแต่ต้นไม้ มี <laughs> แต่ต้นไม้ ต้นไม้เต็มเลย เอาไปฝาก
ไปฝาก
นี่ยอดผักกะหยีก็มีเนาะ
เดี๋ยวมีอย่างข้างทางสวยๆหรือว่าอย่างบอกเคนสติ๊กจะถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ
ครับผม
จากนี้ไปเราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากหาอยู่หากินเป็นเข้าในเมือง
<laughs> ไปเบิ่งดู
เป็นกินอาหารในเมือง
สองเท่าเข้าในเมืองเป็นไหนนี่
<laughs>
เด๋อคือเก่าอ่ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าภาคใต้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนบรรยากาศยามเช้าภาคกลาง ลองเบิ่งพี่น้องสิเป็นแนวใดสิสดชื่นธรรมชาติแบบนี้อยู่บ่ครับ
สดชื่นคือการอ่างทองมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา สิพาไปปีนดอกสะเดาอยู่ข้างทางพี่น้องเจอกันอยู่อ่างทองหรืออยู่ที่อื่นทักทายได้เด้อจ้ะ
สวยมาก ครับผม
เพราะว่าบางทีพี่น้องใส่แมสเนาะแนมสติ๊กด้วยสายตาแบบเหมือนรู้จักแต่บ่ทักแบบนี้สติ๊กก็ว่าเฮ้ย เอฟ ซี บ่เพิ่นถ้าเป็น
แม่นเพราะ
เอฟ ซี เพิ่นต้องทักเฮาแบบนี้นะ
เพราะว่า โอ้โฮ รถเอาผู้สาวไปกินแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าพี่น้องอาจจะรู้จักบ่าวเคนเนาะ
<laughs> บ่ดอก
แต่บ่าวเคนบ่เคยเห็นบ่เคยรู้จักพี่น้องครับ
แม่น
ว่าถ้าว่าบ่าวเคนบ่ทักอะเนาะ บ่าวเคนก็บ่รู้ครับว่า
แม่น
ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งบ่าวเคนหรือเปล่า บ่าวเคนก็บ่กล้าทัก
แบบ
แต่พี่น้องอะถ้าทักบ่าวเคนได้เลยเนาะทักก็ทักได้เลยครับ
แม่นจ้ะ เมื่อวานก็มีพี่น้อง เอฟ ซี มาหาอยู่ผู้หนึงเนาะ
ครับ ครูเล็กเนาะ
เพิ่น
มาจากกระบี่
จ้า เพิ่นมาเอาต้นไม้เมื่อวานนี้ <laughs> ได้มาได้เจอกันจ้ะ
มาเอาต้นไม้ครับ ครับ ได้เจอกัน
ถ้าเราได้เจอกันทักทายกันเนอะพี่น้องมันเป็นวาสนาเนาะ
ครับผม
วาสนาที่เราได้เจอกันจ้า
อืม
เพราะว่าแต่บอกเคนสาวติ๊กบ่แม่นหญิงเด้อบ่จักเด้อ
<chuckles> บ่บ่จักครับบ่จัก
แล้วก็ใส่แมสคือสาวติ๊กเว้าหั่นแหละ
บ่รู
เดิน้ผ่านเพิ่นสิแนมเฮาแบบนี้เพิ่นสิลังเลบ่แม่นบอกเคนสาวติ๊กบ่แบบนั้นนะ
อืม <chuckles> ทักได้เลยครับ
ทักได้เลยเด้อจ้า
พาชมบรรยากาศนำ
<laughs>
สวยขนาดเลย
สวยสวยเป็น
วิวสวยมากเลยสาวติ๊ก
เป็นทิวนี่เป็นภูเขาแล้วก็มีหมอก
หมอก หมอก
เออในพี่น้องหลายคนก็อาจจะเริ่มเดินทางกันเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่ถ้าจะให้หนาเนี่ยนะคือมื้ออื่นมื้อฮือขึ้นไปจากยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
มื้ออื่นมื้อฮือ ครับ
ตอนแรกบอกเคนสติ๊กว่า น่าจะบ่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดมื้ออื่นมื้อฮือแบบนี้
ครับผม
จะเปลี่ยนเป้าหมายพี่น้องย่านรถติดจ้ะ
ย้านรถติดอืม
ก็เลยตัดสินใจเมื่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าเลย
ครับ แล้วก็ระมัดระวังตัวคือเก่า
จ้า
อือของ
จะบ่ให้กาดตกจ้า
ของกินเต็มหน้ารถ บ่มีโอกาสตก
จ้า
ใส่แมสใส่หยัง ดูแลสุขภาพ พี่น้องก็เหมือนกันครับ นี่
เที่ยวปีใหม่กันม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม อืม เอาครับ
ไป
คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลก์
<laughs> ได้หน่อไม้
กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเจอกันที่ภาค ที่อ่างทองเนาะ
จ้า